เนื้อหาหลักที่เราจะมาพูดในวันนี้เราจะมาพูดถึงเกี่ยวกับทรัมป์ในภาคต่อเนาะซึ่งภาคก่อนนั้นน่ะผมพูดทรัมป์ว่าเหตุปัจจัยใดๆต่างๆอ่ะทำให้ทรัมป์นั้นน่ะชนะในรูปแบบต่างๆเนาะทีเนี้ยเนื้อหาเนี่ยเราจะมาพูดถึงทรัมป์กับนโยบายต่างประเทศ ซึ่งการที่ทรัมป์ชนะในการเลือกตั้ง สองพันยี่สิบสี่ นั้นน่ะมันเป็นสิ่งที่คนทั้งโลกนั้นน่ะสนใจอยู่แล้ว แต่สิ่งที่คนทั้งโลกสนใจก็คือ โลกจะเป็นอย่างไรเมื่อทรัมป์ขึ้นมาเป็นประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาเนาะและความขัดแย้งในจุดต่างๆของโลกนั้นน่ะมันจะเป็นอย่างไรหลังจากนี้เนื้อหาเนี่ยอาจจะประกอบไปด้วยการเลือกตั้งของสหรัฐในฐานะการเลือกตั้งของโลกที่ทุกคนไม่ว่าอยู่ในประเทศไหนก็ต้องสนใจการเลือกตั้งของสหรัฐอเมริกา แนวโน้มของรัฐบาลหน้าของทรัมป์และ republican นั้นน่ะว่าจะไปทางไหนบ้างเนาะแนวทางในการดำเนินนโยบายรวมถึงแนวโน้มสถานการณ์ใน สาม จุดที่ผมคิดว่ามันน่าสนใจก็คือสงครามใน ukraine สงครามในตะวันออกกลาง อิสราเอล ฮามาส เฮซบอลเลาะห์และอิหร่าน และจีน และประเด็นของไทยต่อสหรัฐอเมริการวมถึงสิ่งแวดล้อมที่ผมคิดว่าจะแถมมาอีกประเด็นหนึ่งด้วย เราจะมาพูดกันในประเด็นเหล่านี้กันนะครับ
อ่าฮ่าก่อนจะดูวิดีโอนี้ยังไม่ได้ Subscribe Subscribe กดไลค์กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
อย่างแรกเลยก็คือการเลือกตั้งของสหรัฐมันมีความสำคัญอย่างไรในฐานะการเลือกตั้งของโลก มันไม่ใช่ว่าเป็นการเลือกตั้งที่เลือกตั้งกันทั่วโลกเนาะแต่ว่าเป็นการเลือกตั้งที่โลกต้องสนใจสหรัฐอเมริกา ถึงแม้ว่ามันจะเป็นการเลือกตั้งที่แบบว่าแค่เป็นประเทศประเทศเดียวนั้นน่ะแต่การที่ทุกคนสนใจนั้นน่ะมันแสดงให้เห็นว่าอเมริกามันมีอำนาจและอิทธิพลต่อประเทศอื่นและทั้งโลกยังไงไม่ว่าใครจะชนะก็ตาม และอีกประการหนึ่งก็คือการที่ประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกานั้นน่ะมีอำนาจมากในการตัดสินใจอย่างที่หนึ่งอย่างที่สองก็คือการที่คู่แข่งหลักอ่ะทั้ง democrat republican น่ะต่างมีแนวทางในการดำเนินนโยบายต่างประเทศที่มันแตกต่างกันการเปลี่ยนมันอาจจะเป็นการพลิกโฉมและการที่อเมริกานั้นน่ะเป็นประเทศมหาอำนาจนั้นน่ะทำให้ทุกย่างก้าวมีความสำคัญด้วยกันทั้งสิ้นถึงแม้ว่าใครจะชนะก็ตามทีเนี้ยหลังจากที่ทรัมป์ชนะในการเลือกตั้งเนาะมันก็มีการเปรยๆชื่อออกมาแล้วสำหรับคณะรัฐมนตรีที่ของทรัมป์อ่ะที่มันถูกมองว่าเป็นสายเหี่ยวเนาะผมอาจจะไม่ได้ลงรายละเอียดว่าใครเป็นใครเนาะแต่ถูกมองว่าเป็นสายเหี่ยวก็คือมองว่าจะมีการดำเนินการดำเนินนโยบายที่เด็ดขาดและรุนแรงต่อประเด็นต่างๆ อันนี้คือสิ่งที่เรียกว่าสายเหี่ยว แต่ว่ามันมีสิ่งที่แตกต่างระหว่างทรัมป์สมัยแรกและทรัมป์สมัยที่สองซึ่งมันคาดเดาได้ก็คือการเลือกคนเข้ามาในคณะรัฐมนตรีของทรัมป์นั้นนะจะเป็นคนที่เรียกว่าภักดีกับเขามากขึ้น เพราะว่าอะไร เพราะว่าตั้งแต่ สองพันสิบหก ที่ทรัมป์ชนะจนมาถึง สองพันยี่สิบสี่ เนี่ย แปด ปีนั้นนะระยะเวลาเนี่ยมันสามารถทำให้มองว่าใครที่เป็นคนสนิทใครที่ภักดีกับเขาไม่ว่าเขาสั่งอะไรคนเขาจะทำตามเนาะคนที่อยู่ในคณะรัฐมนตรีจะทำตาม นี่ก็คือสิ่งที่ทรัมป์อ่ะได้เรียนรู้ในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาว่าใครเป็นคนที่ภักดีและใครเป็นคนที่ไม่ภักดีต่อเขาสามารถมองได้อย่างนี้ และสิ่งที่ทรัมป์และ republican นั้นนะมีมุมมองต่อต่างประเทศที่มันเหมือนกันก็คือการดำเนินนโยบายที่เน้นผลประโยชน์แห่งชาติเป็นหลักอ่ะพูดถึงผลประโยชน์แห่งชาติเป็นหลักแล้วนะ สองพรรค democrat และ republican ก็มองถึงผลประโยชน์แห่งชาติเช่นเดียวกัน แต่ว่า republican นั้นน่ะจะไม่ได้เน้นคุณค่าของอเมริกาหลังสงครามเย็นก็คือประชาธิปไตยสิทธิมนุษยชนต่างๆเนี่ยเท่ากับ democrat แต่ republican น่ะจะเน้นถึงผลลัพธ์ประสิทธิภาพและผลประโยชน์ที่ไปได้ด้วยกันมากกว่า อย่างที่เราเห็นในช่วงทรัมป์เนาะว่าทรัมป์ให้ความสำคัญเกี่ยวกับผลประโยชน์และความมีประสิทธิภาพที่ดำเนินนโยบายนั้นน่ะมันจะออกมามากกว่าคุณค่าต่างๆอย่างประชาธิปไตยและมนุษยชนเหล่านี้เนาะซึ่งแน่นอนว่าผมมองนโยบายหลักๆของทรัมป์อ่ะสามารถมองได้ว่าทรัมป์มองถึงสิ่งที่เรียกว่าสันติภาพในมุมมองของอเมริกาเนาะการป้องกันตนเองที่มันมากขึ้นและการจัดการกับต้นตอที่ใจกลาง ซึ่งสันติภาพที่หมายถึงก็คือความมั่นคงที่อเมริกาไม่ต้องควักตังค์มากอันนี้คือสิ่งที่เป็นประเด็นหลักเนาะว่าสหรัฐอเมริกามีประเด็นความมั่นคงอ่ะค่าใช้จ่ายนั่นน่ะมหาศาลสิ่งที่ทรัมป์ต้องการก็คือไม่ต้องเป็นต้องจ่ายอะไรขนาดนั้นมากเนาะและการเข้ามาของทรัมป์นั้นน่ะสามารถมองได้ถึงการดำเนินนโยบายอย่างชัดเจนผ่านสามสนามแข่งขันที่ผมยกตัวอย่างเนาะอย่างใน ukraine ตะวันออกกลางและจีนอย่างแรกเลยก็คือสงครามใน ukraine ทรัมป์บอกเสมอมาว่าเขาขึ้นมาดำรงตำแหน่งนั้นน่ะยี่สิบสี่ชั่วโมงสงครามใน ukraine จะสิ้นสุดก็หมายถึงว่าสงครามยุติหรือว่าหยุดยิงอะไรก็แล้วแต่กับรัสเซียระหว่างรัสเซียกับ ukraine แน่นอนว่าในสงครามใน ukraine นั้นน่ะคนมันจะไม่พอใจเพราะว่าเอาเงินงบประมาณของสหรัฐนั่นน่ะไปลงกับ ukraine โดยไม่สนใจปัญหาภายในของสหรัฐทั้งด้านเศรษฐกิจปัญหาด้านผู้อพยพต่างๆนั้นน่ะเอาเงินไปลงกับ ukraine หมดมันทำให้คนไม่พอใจแน่นอนว่าในความเป็นจริงนั้นน่ะมันไม่จบภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงอย่างแน่นอนเพราะว่าทรัมป์เราไม่รู้ว่าทรัมป์บอกว่าสงครามมันจะจบมันจะจบแบบไหนเขาบอกว่ากริ้งเดียวแล้วสงครามจะจบซึ่งเราไม่รู้ว่าเขาเสนออะไรไปและสงครามมันจะจบเนาะและแนวโน้มของสงครามอ่ะทั้ง ukraine และรัสเซียมันอยู่ในสภาพติดหล่มทั้งคู่มาเป็นระยะเวลาสองปีแล้วแต่ถ้าสงครามจบเลยอ่าจบแบบเราเราไม่รู้เงื่อนไขอะไรนะแต่ถ้าสงครามจบอ่ะในตอนนี้ ukraine จะเป็นคู่ที่เสียประโยชน์มากที่สุดเพราะหนึ่งคืออเมริกาเสียเงินไปเยอะแน่นอนว่าอเมริกาก็อยากหยุดสงครามเพราะว่าเงินมันเสียออกไปเยอะมาก และในด้านรัสเซียนั้นน่ะทุ่มกำลังมาเป็นอย่างมากเนาะแต่ว่าในสองปีของสงครามนั้นน่ะรัสเซียไม่สามารถเปลี่ยนสถานการณ์ให้มันได้เปรียบมากหรือว่าสามารถเปลี่ยนรัฐบาลและชนะสงครามในตั้งแต่ต้นต้นที่เป็นจุดประสงค์ในการทำสงครามเนาะแต่ว่าอเมริกาก็ไม่สามารถทิ้ง ukraine ได้เช่นเดียวกันอ่านี่คือจุดหนึ่งนะแต่ว่ามองอีกมุมหนึ่งก็คือสงครามมันอาจจะยุติได้แต่มันไม่ใช่ถึงการสิ้นสุดของสงครามแต่ว่ามันอาจจะเป็นการแค่หยุดยิงหมายความว่าไงหมายความว่าถ้าสงครามสิ้นสุดอะถ้าสิ้นสุดอย่างเป็นทางการมันต้องลงนามด้วยข้อตกลงสันติภาพแต่ว่าสงครามอาจจะสิ้นสุดก็แค่การหยุดยิงหมายความว่าสงครามไม่ได้หยุดจริงแต่ว่ามันถูกแช่แข็งเอาไว้มันถูกฟรีซเอาไว้เนาะ แน่นอนว่ายุโรปและ ukraine ก็กลัวว่ารัสเซียนั้นน่ะจะไม่หยุดแค่ ukraine เท่านั้น การยุติสงครามนั้นน่ะมันอาจจะก่อให้เกิดปัญหากับยุโรป เรามองอีกมุมนึงนะว่าทรัมป์ก็ต้องการให้ยุโรปรับผิดชอบต่อสงครามใน ukraine ให้มากกว่านี้ให้รับผิดชอบบ้าง ไม่ใช่ว่าจะให้สหรัฐลงเงินลงทองส่งอาวุธไปเพียงแต่อย่างเดียว ต้องให้ยุโรปนั้นน่ะลงทุนด้านงบประมาณเกี่ยวกับกลาโหมมากกว่านี้รวมถึงตัวนาโตเองด้วย ถึงแม้ว่ามันจะมีข้อครหาว่าทรัมป์มีสายสัมพันธ์ที่ดีกับปูติน แต่ผมก็มองว่าด้วยผลประโยชน์ต่างๆทั้งสหรัฐอเมริกาและรัสเซียนั้นน่ะการทำให้สงครามมันหยุดนั้นน่ะมันอาจจะทำได้ แต่สันติภาพระยะยาวนั้นน่ะมันยังอาจจะเป็นคำถามต่อไปเนาะเพราะมันก็มีความกลัวว่ารัสเซียจะไม่ได้หยุดแค่ ukraine ถึงแม้ว่าสงครามก็จบแล้วก็ตามเนาะมันก็เป็นสิ่งที่ต้องรอดูต่อไปในประเด็นแรกนะประเด็นที่สองก็คือตะวันออกกลางอิสราเอลและอิหร่านแน่นอนว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี่คือตัวเลขมหัศจรรย์เนาะว่าทรัมป์ก็จะบอกว่าจะจบสงครามให้อิสราเอลจบสงครามกับฮามาสและเฮสบอลเลาะห์ต่างๆเนาะซึ่งผมมองว่าจุดเนี้ยมันเป็นไปได้สูงเพราะว่าหนึ่งสิ่งที่อิสราเอลต่างกับ ukraine ก็คือศักยภาพทางด้านการทหารมากกว่าคู่ขัดแย้งและอีกอย่างหนึ่งก็คือความสัมพันธ์และแนวทางไปในทางบวกของทรัมป์และนายกเนทันยาฮูมันน่ะมันชัดเจนว่าสหรัฐนั้นน่ะจะสนับสนุนอิสราเอลอย่างเต็มที่กับนโยบายต่างประเทศอิสราเอลเพราะว่าสามารถอธิบายได้ว่าไม่ได้ต้องให้อาวุธทางการทหารกับอิสราเอลเหมือน ukraine เพราะว่าศักยภาพทางการทหารนั้นน่ะและเทคโนโลยีทางด้านทางการทหารของอิสราเอลนั้นน่ะเหนือกว่า ukraine แบบเหลือๆเลยเพราะฉะนั้นน่ะสหรัฐอเมริกาก็เลยสนับสนุนอิสราเอลได้อย่างเต็มที่โดยไม่ต้องสนใจอะไรทั้งนั้นถ้าเป็นแบบทรัมป์ก็ต้องเป็นอย่างนี้เนาะและประเด็นที่มันมีปัญหาในกาซาก็คือปัญหาด้านมนุษยธรรมแน่นอนว่าทรัมป์ก็เลยพยายามที่จะหยุดสงครามหยุดสงครามในกาซาเพื่อที่จะทำให้เรื่องปัญหามนุษยธรรมมันจบ มากกว่าที่จะเป็นการช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมในกาซามันเป็นปัญหาที่บอกว่ามันมันก็แก้นะแต่ว่าใช้คนละมุมมองในการแบบว่าเมื่อแก้คุณแก้ปัญหาด้านมนุษยธรรม คุณหยุดสงครามสิมันจะไม่เกิดกับอีกมุมหนึ่งก็คือคุณต้องให้ความช่วยเหลือแต่สงครามมันยังอยู่มันมองคนละมุมเนาะว่าจะช่วยคนธรรมดายังไงเนาะเพราะว่าอะไรเพราะว่าในปัจจุบันเนี่ยสงครามมันยังมีอยู่ด้านปัญหามนุษยธรรมมันมีอยู่แต่อีกมุมหนึ่งก็คือ democrat นั้นนะมีมาตรฐานสูงในด้านมนุษยธรรมอยู่แล้วเนาะการที่มันมีปัญหาอยู่อย่างเงี้ยแล้วนายกเนทันยาฮูนั้นนะไม่ยอมจบสงครามเนี่ยมันทำให้ democrat นั้นนะมีปัญหาเลยโดนย้อนในประเด็นนี้ด้วยเนาะและอีกประเด็นหนึ่งผมมองแทนทรัมป์เนาะผมไม่ได้ใช้ทรัมป์อ่ะแต่ผมลองมองแทนนะว่าประเด็นในกาซาหรือว่าตอนใต้ของเลบานอนเฮสบอลเลาะห์นั้นนะ มันอาจจะเป็นเรื่องเล็กแต่สิ่งที่สำคัญมากกว่าสงครามและพวกนี้ก็คือ อิหร่านเพราะ ฮามาสและฮิซบอลเลาะห์นั้นน่ะอิหร่านเป็นสปอนเซอร์ใหญ่ในการสนับสนุนกลุ่มติดอาวุธเหล่านี้ ดังนั้นน่ะการแก้ปัญหาเหล่านี้จึงต้องแก้ที่ต้นเหตุก็คือการโจมตีอิหร่านหนึ่งก็คือการโจมตีโรงงานนิวเคลียร์ของอิหร่านผ่านอิสราเอลให้อิสราเอลเป็นคนแก้ปัญหาเนาะและแน่นอนว่าถ้ามันเกิดขึ้นจริงนั้นน่ะสิ่งที่คาดหวังได้อะก็คือปัญหาภายในมันจะก่อให้เกิดความวุ่นวายเนาะระหว่างกลุ่มที่มันเป็นอิทธิพลหลักของอิหร่านก็คือเป็นสายศาสนากับประธานาธิบดีก็คือที่เป็นสายปฏิรูปแน่นอนว่าการสร้างความปั่นป่วนเนี่ยอาจจะทำให้เป็นตัวเร่งปฏิกิริยาทำให้อิหร่านมันแตกกันเองนี่คือความคาดหวังแต่มันจะเกิดขึ้นจริงหรือเปล่าก็ต้องรอดูแต่ว่ามีแนวโน้มที่อิหร่านจะโดนเล่นงานแน่นอนหลังจากที่ทรัมป์ขึ้นมาและประเด็นสุดท้ายในตะวันออกกลางก็คือซาอุดิอาระเบียกับอิสราเอลเรื่องของเรื่องก็คือทั้งซาอุดิอาระเบียและอิสราเอลนั้นน่ะไม่ได้ทำสิ่งที่ว่า normalize ก็คือทำให้สถานการณ์นั้นน่ะกลับเป็นปกติมีความสัมพันธ์ทางการทูตปกติเนาะ ก็คือการที่ซาอุดิอาระเบียและอิสราเอลนั้นน่ะไม่ได้อยู่ในสภาวะปกตินั้นน่ะประเด็นก็คือซาอุดิอาระเบียก็จะยอมรับได้ก็ต่อเมื่อปัญหาเรื่องปาเลสไตน์นั้นน่ะอิสราเอลต้องยอมรับ two state solution ก็คือการมีของรัฐปาเลสไตน์และที่แน่นอนว่ารัฐบาลเนทันยาฮูก็ไม่ยอมในเรื่องนี้เช่นเดียวกันก็ต้องรอดูว่าทรัมป์จะใช้วิธีไหนที่ทำให้ประเทศสองประเทศนี้สามารถคืนดีกันได้อย่างเป็นทางการเนาะเพื่อรวมหัวตีอิหร่านอีกทีหนึ่งสิ่งเหล่านี้ทำทำสำเร็จในการที่อับราฮัมแอคคอร์ดเนาะในการที่จะทำให้ประเทศในกลุ่มอ่าวเนี่ย normalize กับอิสราเอลและมีความสัมพันธ์ทางการทูตก็คือเหมือนเป็นการกลับมาคืนดีกันของกลุ่มประเทศในอาหรับเนาะซึ่งมันก็จะเหลือซาอุดิอาระเบียอีกหนึ่งประเทศที่ยังไม่ได้ normalize เนาะนี่ก็ต้องเป็นสิ่งนี่ก็คือสิ่งที่สำคัญเหมือนกันเนาะเพราะว่ารวมหัวตีอิหร่านแค่คนเดียวนี่ก็คือประเด็นหลักในตะวันออกกลางที่ผมมองว่าทรัมป์อ่ะเป็นจุดใหญ่ในการที่จะแก้ไขปัญหาในตะวันออกกลางในมุมมองของเขาเนาะประเด็นที่สามก็คือจีนแน่นอนว่าปัญหาของจีนซึ่งทรัมป์พูดมาตลอดเน้นย้ำมาตลอดก็คือขึ้นภาษีจากจีนที่มันเพิ่มขึ้นและการป้องกันตนเองของเหล่าพันธมิตรในเอเชียซึ่งเนี่ยเป็นสิ่งที่ทรัมป์พูดมาตลอดเนาะนอกจากอิหร่านจีนคือ number one ของภัยคุกคามของสหรัฐอเมริกาไม่ใช่เพียงแต่ด้านความมั่นคงแต่เศรษฐกิจเป็นประเด็นใหญ่ที่สหรัฐนั้นน่ะขาดดุลกับจีนเป็นอย่างหนักการขึ้นภาษีที่เน้นที่จีนนั้นน่ะอาจจะส่งผลอย่างมากต่อจีนที่สหรัฐนั้นน่ะเป็นคู่ค้าที่ใหญ่มากซึ่งผลกระทบเนี่ยอาจจะรวมถึงประเทศที่ได้เกินดุลการค้ากับสหรัฐรวมถึงประเทศไทยด้วยหรือว่าอาจจะรวมถึงทั่วโลกต่อราคาสินค้าอะไรต่างๆที่มันเพิ่มขึ้นได้จากการขึ้นภาษีนำเข้าของสหรัฐนี่ก็คือประเด็นใหญ่ๆก็คือจุดนี้ก็คือผลกระทบมันอาจจะกว้างมากกว่าแค่จีนนี่ก็คือหนึ่งประเด็นเนาะประเด็นที่สองก็คือในเอเชียก็คือเรื่องชาติพันธมิตรของสหรัฐที่อยู่รอบจีนไต้หวันเกาหลีใต้ ญี่ปุ่น ทรัมป์ต้องการให้ประเทศเหล่านี้นั่นน่ะออกเงินตัวเองมากขึ้นในการป้องกันตัวเอง ไม่งั้นทรัมป์บอกว่าจะถอนทหารออกจากประเทศเหล่านี้ หมายความว่าเขาอาจจะไม่ได้อยากให้ของคนของตัวเองออกจากประเทศเหล่านี้จริงๆก็ได้ แต่ว่าคุณต้องออกเงินให้เยอะกว่านี้ และสามารถพึ่งพาตัวเองได้มากกว่าสำหรับมุมมองผมเนาะ สิ่งเนี้ยมันเป็นบทเรียนจากสงครามเวียดนามเนาะ ซึ่งสหรัฐนั้นน่ะให้การสนับสนุนเวียดนามใต้อย่างที่ทุกๆคนอาจจะทราบเนาะ แต่ว่าสหรัฐให้ทุกๆอย่างจนกระทั่งสุดท้ายอ่ะสหรัฐอเมริกามันมีปัญหาภายในจนต้องถอนตัวออกไปนั้นน่ะ สุดท้ายเวียดนามใต้ไม่สามารถป้องกันตัวเองได้และแพ้ให้กับเวียดนามเหนือแบบง่ายๆ ซึ่งประเด็นหลักในการอธิบายนี้ก็คือเราช่วยคุณ คุณก็ต้องช่วยตัวเองด้วย ไม่ใช่ว่ารอแต่เราอย่างเดียว นี่ก็คือประเด็นหลักๆในการที่แบบว่าไม่ว่าจะเป็นในยุโรปนาโต้หรือแม้ว่ากระทั่งในเอเชีย การที่สหรัฐบอกว่าจะสนับสนุนน้อยลงก็คือคุณต้องช่วยตัวเองมั่ง ไม่ใช่ให้รอแต่เราอย่างเดียว ในประเด็นเหล่านี้มันจะรวมถึงในประเด็นทะเลจีนใต้โดยเฉพาะฟิลิปปินส์อีกด้วยเช่นเดียวกันเนาะ โดยสรุปสามเหตุการณ์สามจุดเนี่ย มันอาจจะบอกได้ว่ามหาอำนาจต่างๆเนี่ยนะมันไม่ได้พร้อมกับสงครามใหญ่มากขนาดนั้นเนาะ ก็คือถ้าเราเห็นได้ก็คือจากความพยายามที่มันจะถึงแม้ว่าจะยั่วยุ แต่ว่ามันจะมีขอบเขตในการยั่วยุที่จะไม่ก่อให้เกิดสงคราม อย่างที่เราเห็นในเยอรมนีอิตาลีในปีอ่าในสงครามโลกครั้งที่สองที่มันมีการยั่วยุในการยึดตรงนู้นยึดตรงนี้เนาะแน่นอนว่าคือในจุดเนี้ยทุกคนไม่พร้อมที่จะมีสงคราม ถึงแม้ว่ามันจะมีปัญหาเรื่องด้านเศรษฐกิจภายในรวมถึงว่าปัญหาเรื่องอ่าทรัพยากรต่างๆที่มันไม่เอื้อต่อการที่จะก่อให้เกิดความขัดแย้งใหญ่ขนาดนั้นทุกประเทศอย่างรัสเซียจีนรวมถึงสหรัฐอเมริกาเองอ่ะก็ไม่ได้พร้อมที่จะกระโจนเข้าสู่สงครามใหญ่ขนาดนั้นมันก็เลยมีการแบบว่าเดินหน้าบ้างถอยบ้างเล่นยึกยึกยักยักแบบนี้เนาะด้วยสภาพต่างๆเนาะคือแน่นอนว่าสิ่งที่เราเห็นว่าสงครามนั้นน่ะมันยังอาจจะยังไม่เกิดก็คือมันยังมีการพูดคุยอยู่มีช่องทางในการพูดคุยอยู่มันก็เลยทำให้มองได้ว่าสงครามมันอาจจะไม่เกิดถึงแม้ว่าจะเป็นทรัมป์ที่ทำอะไรที่แบบว่าฉับๆฉวยๆรวมถึงการดำเนินนโยบายที่มันค่อนข้างมีสีสันอย่างมากมายเนาะแต่ผมก็มองว่าสงครามมันอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นทุกคนต่างไม่พร้อมที่จะเข้าสู่สงครามนี่คือประเด็นหลักเนาะคำถามกลับมาที่ไทยก็คือไทยควรทำอย่างไรเมื่อทรัมป์ขึ้นมาซึ่งผมมีประเด็นหลักๆสามคำถามก็คือหนึ่งก็คือไทยสำคัญอย่างไรต่อสหรัฐคำถามที่หนึ่ง สองก็คือไทยได้รับผลกระทบอะไรจากสหรัฐถ้าทรัมป์ขึ้นมาและสามไทยควรทำอย่างไรนี่คือความคิดเห็นของผมเนาะคำถามที่หนึ่งไทยยังสำคัญกับสหรัฐแน่นอนแต่ว่า ความสำคัญนั้นน่ะมันไม่ได้เท่ากับระดับในสงครามเวียดนาม ประเทศในอาเซียนที่มันคิดว่าสำคัญมากกว่าไทยก็คือเวียดนามฟิลิปปินส์รวมถึงประเทศที่มันเป็นเกาะอย่างสิงคโปร์อินโดนีเซียต่างๆอ่ะที่มันมีส่วนพัวพันในทะเลจีนใต้นั้นน่ะมันมีความสำคัญมากกว่าไทย แต่ไทยก็ยังสำคัญอยู่นะแต่มันน้อยกว่าประเทศอื่น เราเห็นได้จากหลายๆรัฐบาลที่ผ่านมานะว่าคือไม่ได้ให้ความสำคัญกับไทยมากเท่าที่ควรคำถามที่สองก็คือไทยจะได้รับผลกระทบอะไรจากการขึ้นมาของทรัมป์แน่นอนว่าได้แน่นอนจากการที่ทรัมป์ขึ้นมาหนึ่งก็คือ ไทยเป็นคู่ค้ากับสหรัฐที่มันเกินดุลก็คือไทยส่งออกมากกว่านำเข้าของจากสหรัฐทำให้มันมีความเสี่ยงเสียวแน่นอนว่าที่จะโดนภาษีนำเข้าอย่างที่สองก็คือการขึ้นภาษีนำเข้าของสินค้าจีนแน่นอนว่าอันเนี้ยน่าจะโดนแน่ๆถ้าทำขึ้นมาเนาะ และการที่จีนโดนนั้นน่ะมันเป็นไปได้สูงว่าทำให้สินค้าจีนนั้นน่ะจะทะลักเข้าสู่ตลาดใหม่ซึ่งก็คือไทยมากขึ้นและจะมีปัญหาด้านการแข่งขันกับธุรกิจภายในประเทศของเราและการเข้ามาของทุนจีนต่างๆนั้นน่ะซึ่งข้อวิพากษ์วิจารณ์นั้นน่ะเราก็จะเห็นเป็นจำนวนมากต่อการเข้ามาของจีนเนาะทำให้การขึ้นมาของทรัมป์นั้นน่ะไทยจะได้รับผลกระทบในลักษณะแบบนี้เนาะคำถามที่สามก็คือไทยควรทำอย่างไร ไทยก็ต้องสุดท้ายก็ต้องควรเจรจากับสหรัฐพูดคุยต่างๆในประเด็นเรื่องเกี่ยวกับท่าทีต่างๆเพื่อที่จะไม่ให้ไทยเสี่ยงถูกขึ้นภาษีนำเข้าอันสูงๆเนี่ย อันจะนำมาสู่การส่งออกของไทยที่มันน้อยลงแน่นอนว่าไทยพึ่งพาการส่งออกการส่งออกที่น้อยลงจะทำให้มีปัญหาเรื่องของ จี ดี พี ที่มันตกลงรายได้ประเทศที่มันน้อยลงการพึ่งพาการการท่องเที่ยว มันไม่พอแน่นอนเนาะแต่ว่าพูดถึงการเจรจาอาจจะยากหรืออาจจะง่ายก็ได้เพราะอะไรเพราะว่าทรัมป์คือบุคคลที่เอาแน่เอานอนไม่ได้แต่ความเอาแน่ไม่นอนไม่ได้มันคือโอกาสที่จะทำให้ปัญหาที่เรากลัวว่าไทยจะโดนขึ้นภาษีของจีนจะทะลักนั้นน่ะอาจจะน้อยลงเนาะเพราะว่าหนึ่งคือ democrat นั้นน่ะ ชัดเจนตั้งแต่ต้นว่าไม่ได้สนใจไทยมากเท่าไหร่แต่ว่าการเจรจาถ้าเราเจรจากับทรัมป์มันก็ต้องแฟร์นะว่าถ้าเราขออันนี้เราต้องทำบางอย่าง เพื่อให้มันแลกกับความต้องการให้มันได้เนาะแน่นอนว่าเราอาจจะต้องซื้ออาวุธจากอเมริกาหรือว่าออกกฎหมายกีดกันสินค้าจีนหรือไม่เพื่อแลกกับการที่ไม่ขึ้นภาษีเพราะไทยส่งออกของไปสหรัฐเป็นจำนวนมาก เนาะนี่ก็คือความสำคัญแต่ว่ามันก็ยากนะเรื่องของการพิจารณาต่างๆเพราะว่าหนึ่งไทยอ่ะมีการค้ากับจีนที่เป็นปริมาณสูงถึงแม้ว่าจะขาดดุลก็เยอะนะแต่ปริมาณมันสูง จนที่มันรู้สึกว่าจะทำอะไรอ่ะมันก็กล้าๆกลัวๆหมดเนาะมันกลัวระวังหน้าระวังหลังว่าการที่ไปตกลงกับสหรัฐเพื่อไม่ให้ถูกขึ้นภาษีมันอาจจะโดนอะไรหรือเปล่าแต่หรือว่า ทรัมป์อาจจะไม่ได้ขึ้นภาษีนำเข้าจากสินค้าจากไทยเลยก็ได้ อันนี้ก็ต้องเป็นสิ่งที่รอดูกันต่อไป และก็ต้องเป็นสิ่งที่ต้องชั่งน้ำหนักในส่วนนี้ด้วยเช่นเดียวกันเนาะประเด็นแถมก็คือสิ่งแวดล้อม แน่นอนว่าทรัมป์ไม่ได้เชื่อสิ่งแวดล้อมตั้งแต่แรกอยู่แล้ว ในสมัยแรกของทรัมป์ทรัมป์ถอนตัวออกจากข้อตกลงปารีสที่พูดถึงเกี่ยวกับการลดแก๊สเรือนกระจกให้มันน้อยลงน้อยลงน้อยลงจนเป็น net zero ที่ไม่ปล่อยเลยทรัมป์ไม่ได้เชื่อเหล่านี้เนาะแต่ว่ารอบนี้ผมก็มองว่ามันก็เหมือนเดิมแหละว่าทรัมป์ก็ไม่ได้เชื่อเรื่องโลกร้อนไม่ได้เชื่อเรื่องสิ่งแวดล้อมในขนาดนั้นเนาะและจะสนับสนุนพลังงานพื้นฐานหลักก็คือแก๊สธรรมชาติน้ำมันอะไรประมาณเนี้ยและไม่ได้สนับสนุนพลังงานหมุนเวียนมากขนาดนั้น เพราะอีกหนึ่งก็คือตะวันออกกลาง ตะวันออกกลางเป็นผู้ส่งออกน้ำมันแก๊สธรรมชาติรายใหญ่ของโลก ดังนั้นน่ะการที่อเมริกายังสนับสนุนพลังงานอย่างน้ำมันหรือแก๊สธรรมชาติ มันก็เหมือนเป็นการสร้างความสำคัญให้กับตะวันออกกลางอ่ะให้มันยังมีมากขึ้น รวมถึงการที่อเมริกานั้นน่ะจะใช้น้ำมันของตัวเองเพื่อที่จะลดค่าครองชีพอะไรต่างๆ เกี่ยวกับเศรษฐกิจภายในประเทศ นี่ก็เป็นประเด็นที่น่าสนใจเช่นเดียวกันว่าการที่ไม่ได้สนใจเรื่องสิ่งแวดล้อม แต่ว่าน้ำมันรวมถึงแก๊สธรรมชาตินี่แหละจะมาช่วยเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกา นี่ก็เป็นหนึ่งในประเด็นที่น่าสนใจเนาะซึ่งเราก็ต้องรอดูว่ามันจะเป็นอย่างไรในการขึ้นมาของทรัมป์ก็คือในมกราคม สองพันยี่สิบห้า ก็รอดูกันว่าสันติภาพเหล่านี้มันจะเกิดขึ้นหรือไม่การสร้างเสริมความแข็งแกร่งรวมถึงการเผชิญหน้ากับจีนจะเป็นอย่างไร เราก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับ